ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
เอาท่าไหมท่า
You want to know about paradise? The time is really hard to find. Sunshine is riding on the top at เกาะสมุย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 
ครับตอนนี้นะครับเราก็ย้ายจากอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมมาอยู่ที่หาดอ่าวปากเมงนะฮะตอนนี้ข้างหลังผมก็โอ้ยถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานมีเวลาพักให้ครึ่งชั่วโมงแต่ไม่รู้เปลี่ยนจากที่เมื่อกี้มาทำไมนะฮะเพราะรอบข้างทุกอย่างนี่คล้ายของเดิมไปหมดนะฮะอ่ะข้างหลังนี้พี่หนวดสตอทำอะไรอยู่ไปดูกันไหมฮะ พี่หนวดครับ
ครับผม
ครับตอนนี้พี่หนวดทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ผมจับภาพสวยๆของที่หาดปากเมงอยู่ครับ
แน่ใจนะครับว่าภาพสวยๆของหาดหรือไม่ใช่ถ่ายรูปใครบางคน
ไม่มีนะครับ ธรรมชาติสวยมากแต่วันนี้เสียดายที่เราเล่นน้ำทะเลไม่ได้เพราะว่า ลมแรงแล้วก็คลื่นสูงมากเขาบอกว่าพายุจะเข้ามาแล้วก็ตรงที่ช่วงของฤดูฝนด้วยเลยเสียดาย
ใช่ เห็นทำอยู่คนเดียว
อ๋อ <laughs> อันนี้ซ้อมท่าถ้าเกิด วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ถ้าเกิดลงไปข้างล่างเนี่ยเวลาเจอคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ถ่ายรูปบนบกก่อน
ใช่
อ๋อ
ก็จะได้แบบว่าถ่ายรูปบนบกไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวปีหน้าฤดูพอน้ำอุ่นๆ ก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งมาถ่ายใหม่
แต่วันนี้คลื่นลมแรงอย่างนี้ลงได้เหรอครับ
ก็ลงได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่แมว
พยูน
อ๋อพยูนนะคะ ที่นี่คือหาดปากเมงเลื่องชื่อมากเลยพยูนจะมาทุกปีนะคะ แล้วก็
นี่น่าเหรอวันนี้น้องบิวเพิ่งมา
ดีใจมากเลยค่ะ เจอเพื่อนๆ 2-3 ตัว
อ๋อล่ะ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นหนูเองนะคะ เป็นอนุสาวรีย์นะคะ
จ้า
ขอต่อยได้ไหมเนี่ย
กับพระเรื่อง
<laughs>
ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรให้หนีไปบนเกาะโน้น
ค่ะ
เกาะแก้วพิสดารนี่ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ <laughs> แล้วเราจะมาสัมภาษณ์หรือจะมาต่อยกับศิลปิน
จริง จริงๆ ถ้าเกิดมีไม้กระบองเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะแบบแต่ไม่รู้ไปลืมไม้กระบองไว้ที่ไหน น่า ผีเสื้อสมุทรนั่นเอง
ติดปากถ้ำอยู่ไม่ได้เอาออกมาด้วย
<laughs> ถูกต้องนะคะ ตอนนี้ขอไปตามหาพระอภัยมโนก่อนนะคะ
วันนี้
เอาแล้วมันไม่ซ้ำกับกัลยาณีเหรอ พระอภัยมโนกับกัลยาณี
จ้าเชิญนะครับ
ไปแล้วนะคะ
ครับน้องบิวครับ อาจจะนอนน้อยไปหน่อย หลังจากเดินเที่ยวเล่นกันตามชายหาดตามสนุกสนานตามอัธยาศัยแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านยกยอนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมากินอาหารทะเลเขาบอกอร่อยมากแล้วเจ้าของร้านก็เป็นกันเองเมื่อกี้ไปคุยมาแล้วเป็นกันเองมากๆบอกว่าทุกอย่างไม่อั้นแล้วตอนนี้พี่วาสุอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราถ้าเกิดมีโอกาสเราอาจจะได้คุยกับพี่เขาด้วย เราไปข้างในกันดีกว่าครับ
ในฐานะที่เป็นคนจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้อาวุโสที่สุดในนามศิลปินนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทีมงาน 95 นะครับแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดตรังนะครับ
Facebook ครับแฟนเพลงวันนี้ไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะครับเข้ามาทักทาย
ที่ไม่เข้ามาไลฟ์นะ
เข้ามา
อ๋อ
เร็ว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 
ในความเงียบเหงา
ผมรู้ครับ ว่ามันผิด เรามาเจอกัน ในช่วงเวลาที่เธอสับสน เธอยังรักเขาอยู่ แต่ผม ก็ยังจะรักเธอ
ในความเงียบเหงา ทำให้เรามาเจอกันบ่อย ในความเลื่อนลอยฉันก็รู้เธอนั้นเปล่าเปลี่ยว ท่ามกลางแสงสีโทคนดี เธอนี้แฟนมาเที่ยว เศร้าซึมดื่มกินคนเดียว เธอเหงาอย่างนี้ทุกคืน ในความใกล้ชิด ทำให้เรานั้นคิดไปไกล ในความอ่อนไหวสองหัวใจและไม่อาจฝืนเธอมีแฟนแล้วรู้กันดี แต่ใจก็ไม่ขัดขืน ชั่วข้ามคืนเราก็ฟื้นราคาไม่ได้ เมื่อดอกรักเบ่งบานอยู่บนต้นงิ้ว หัวใจล่องลอยละลิ้วน้ำต้นงิ้วทิ่มตำน้ำใจ ก็รู้ว่าผิดแต่ก็คิดจะขอปีนป่าบาปกรรมยังวนเวียนว่าย จะต้องชดใช้สักวัน จนวันสุดท้ายวันที่น้ำตำใจจนปรู มันแทงทะลุเมื่อบาปกรรมนั้นตามมาทัน ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามา แล้วเอาด้ามปืนตบฉัน จ่อปืนเล็งแล้วตะโกนมึงทำแฟนกู เมื่อดอกรักเบ่งบานอยู่บนต้นงิ้ว หัวใจล่องลอยละลิ้วน้ำต้นงิ้วทิ่มตำน้ำใจ ก็รู้ว่าผิดแต่ก็คิดจะขอปีนป่าบาปกรรมยังวนเวียนว่าย จะต้องชดใช้สักวัน จนวันสุดท้ายวันที่น้ำตำใจจนปรู มันแทงทะลุเมื่อบาปกรรมนั้นตามมาทัน ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามา แล้วเอาด้ามปืนตบฉัน จ่อปืนเล็งแล้วตะโกนมึงทำแฟนกู จ่อปืนเล็งแล้วตะโกนคนนั้นแฟนกู
มึงจำไว้ มึงทำแฟนกู มึงยังจะกล้าพูดอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรกัน
มันมายุ่งกับแฟนผมพี่
น่าเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้กลับบ้านไปก่อน นะแกเหมือนกันนะเดี๋ยวเคลียร์ให้ทั้งสองคน
ผมเห็นกับพี่หนวดนะฮะ กลับไปเลย อย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ ไปบัว
เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย พี่ก็เคยเตือนแกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับลูกเมียคนอื่นเขา มันผิดศีลธรรมไม่พอแถมแกต้องมาเจ็บตัวอีก ไปกลับบ้าน